สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาพูดถึงข้อดีของ Whole Food Plant-diet กันนะคะ Whole Food Plant-diet คือการรับประทานอาหารจากพืชเป็นหลักในรูปแบบใกล้เคียงธรรมชาติ ซึ่งถือได้ว่าเป็นแนวทางหนึ่งในการรับประทานอาหารของคนรักสุขภาพ เนื่องจากว่ามีผลการวิจัยที่ชี้ให้เห็นว่าการรับประทานอาหารจากพืชเป็นหลักนี้มีคุณประโยชน์ต่อสุขภาพ จะมีอะไรนั้นเราไปดูกันเลยค่ะ 1. สามารถป้องกันจัดการกับโรคเรื้อรังชนิดต่างๆ 2. ช่วยลดโอกาสการเป็นเบาหวาน หรือช่วยรักษาคนไข้เบาหวาน 3. ผู้ที่กินอาหารสุขภาพจากพืช ล้วนสามารถลดอาการความรุนแรงจากการติดเชื้อโควิด-19 ได้ร้อยละ 73% 4. ช่วยลดความเสี่ยงในการติดต่อโรคไม่เรื้อรัง เช่น โรคมะเร็ง โรคหัวใจ โรคเบาหวาน 5. ช่วยในการรักษารูปร่าง ผิวพรรณเปล่งปลั่ง อายุยืน จิตใจแจ่มใส เห็นไหมล่ะคะ จากสิ่งที่กล่าวมาข้างต้น การกินอาหารจากพืชมันดีกับตัวเรามากแค่ไหน นอกจากจะดีกับตัวเราแล้ว ยังดีต่อโลกด้วยนะคะ เพราะเราไม่ได้เบียดเบียนผู้อื่น ไม่ได้เบียดเบียนใคร ก่อนที่เราจะรักคนอื่น ให้หันกลับมารักตัวเองด้วยนะคะ แล้วอย่าลืมบอกต่อสิ่งดีๆนี้กับคนที่คุณรัก และคนรอบข้างด้วยนะคะ บ๊ายบาย